ມາຮອດນີ້ແລ້ວເຮົາລະຍິງໄກ່ ແຕ່ຢ້ານບໍ່ຕາຍເທາະ ຍິງລົງມາຕົກຊະລະຊາດພັດສຽງແລ່ນໄປພຸ້ນ ປາເຮົາໄດ້ເมื่อຄືນນີ້ ປາ ຍິງບໍ່ເຮົາຊ້ຳນະ ມັນບັດມັນລະຕາຍຄືນ
โอเคแล้ว
โอเคใช่ไหม
ซื้อเพราะมันเป็นยา
ปอดโหมันตุ่มแล้วสีขาวนุ่มๆเลยเนาะ
ສະບາຍດີຕອນເຊົ້ານະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງໄປຫາລັດເສົາ ເມື່ອກີ້ເຮົາໄປຈອບໄກ່ຈົນເມື່ອຍຈອບ ຈອບໄກ່ຢູ່ນີ້ ປ່າໄຫຼນີ້ ມັນເຫັນເຮົາກ່ອນ ຕອນນີ້ບ່າວສິນກັບບ່າວມອນໄປພຸ້ນແລ້ວ ໄປທາງເຮົານອນສຸດກ່ອນນະ ພູພຸ້ນ ເອົາໄກ່ໄປພຸ້ນລະໂຕซุเพิ่น เฮาไปนำหลัง หันนี่ทุกคนนะ ມາຮອดນີ້ແຫຼະເຮົາລະຍິງໄກ່ ພຸ້ນ ມັນຢູ່ພຸ້ນ ตอนหกๆนะ แต่ย้านบ่ตายเถาะ ยิงลงมาตกซะละซาดพัดเสียงแล่นไปพุ้น เฮาเฮาไปหาเบิ่งก่อน สงสัยมันถึกปีมันนะ มันหกได้เฮาละยิงไปเลย เสียงเลยสดซาดตกแล้วพัด สงสัยบ่ตายตามเบิ่ง โอ้ อุ้มนั่นแล้วเฮายิงนะ เสียงมันหันเฮาจอบมาพัดดำๆย่อ โอ้ สงสัยย้านบ่ตายทุกคน แล่นทั้งนั้นเลยตกมาซะ สงสัยทึบปีมันบินบ่ได้เลยนะ มีแต่แล่นไปตามขี้ดินเลย หมูรุดยังเป๊ะๆอยู่นะ ป๊าดโตเห็นเฮามาซ้ำแจ้งนี่พอดีเลย นี่มันออกมาป้องเก้าเลย อ๋อยังเป๊ะๆอยู่ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยเก้าแล้วตัวนี้ หมูไม่ลูกอ่อนนะ นะห้อยลูกมันนี่ นี่ห้อยลูกมันนะ ห้อยลูกมัน นี่ห้อยแม่มันอยู่พี่ห้อยแม่มันนี่ ป๊าดโตทำห้อยโง่นะ ไม่ไหม้เลยมันไปเมื่อเช้านี่นี่ โอ้หมูออกมากลางดานแล้วทุกคน มันขึ้นมาหากินน้ำมันน้ำแห้งนะแถว ลุบพุ่นนะ เย็บพี่ตมไปนี่ โอ้ เมื่อคืนนี่นอนก็บ่ได้ หมาหอน ทุกคน ห้อยหมาทั้งหมดนะ มันมาเยาะกันอยู่นี่นะป๊าด มีแต่ห้อยหมาจอก กลางคืนมันหอนแซวๆทั้งห้อยหมาทั้งห้อยหมู ป๊าดนะ มันขบมันเยาะเดียวมันย่างแค่นี้ เบิ่งดู เฮานอนเมื่อคืนนี่เสียงแซ่แซ่เสียงหมาหอน ห้อยหมูนี่ นะหมูแม่ลูกอ่อนเฮาเว้านั่นแหละมันมาพี่ ห้อยแม่มัน มันดูดแถวนี้ดะเดิน ตอนนี้เฮาเฮาเขตด่านมาสองห้องแล้วทุกคน นี่ เฮานำหมูมาเลย มันไป เมยนำแล้วบ่ทันทุกคน เฮาสิได้เลาะเมื่อบัดนี้ อ๋อ มันเลาะโห้ยไปเรื่อยๆทุกคนเลย เด้ เฮานำมาจะฮอดเขตด่านมาสองห้อง คันถ้าไปอีกหน่อยหนึ่งล่ะสิ ฮอดอัน ด่าน ที่เขาเจ้าพักเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะ ไปนี่ เฮาสิได้เลาะคืนเมื่อทางเก่าเฮา พี่แหละนำทางรถพี่แหละ ทางรถนี่ฮอดบ่อนเฮาพักเลยเด้ทางรถนี่ อ้อห้อยหมากันนะ ห้อยหมาจอกสูงนี่ นี่ มันห้ามทางที่นี่อยู่บ่อนนี่ โอ้ เสียดายทุกคนเอ้ย มันสายเลยเฮานำ นี่ มันห้ามขึ้นมานี่นี่ พี่มันขึ้นมาทางนี้ ห้ามนี่ ในโค้งเขานี่ห้วยนี่ ตอนนี้เฮาก็จะฮอดที่พักแล้ว เฮากำลังย่างมื้อ มื้อนี้เฮาก็สิพากันยามเบ็ดนะ เมื่อคืนนี้ สิบโมงเฮาเซอร์เบ็ดนะ เพราะว่าเฮาไปก้านปลาคืนนี้พัดเห็นปลาหลายแล้วก็เอาเบ็ดลงไปยายเชื่อนะสิบโมงคืนนี้ เดี๋ยวนี้ท่านได้ยามซัมเมอร์นี้จังยามเบ้อ บ่ได้ก็บ่เป็นเพื่อนะเฮามาลัดเช้านี่เฮามีกินสะโก้ไว้แล้วคืนนี้ เฮาได้ปลาคอเมื่อคืนนี้ซ้ำแหน เฮาการเอา ได้บ่ปลาเบ็ดนะเฮ้ย ท่านได้ยามบ่พี่เรากินแล้วบ่ปลาที่เฮานี้นะ
ยัง
โอ้น้าแม่โตกินแล้วปลาเฮาการเมื่อคืนเบ็ดเฮาก็เสิร์ฟบ่อนเฮาอยู่นี่เลยนะกองกองไว้แถวนี้เลยหลังนั้นสายเก่งติ้งโอ้เซอร์ร้อนพอปลาคอคืนเนี่ยเห็นอยู่นี่ซ้ำเห็นในซ้ำซ้ำเดียวกับเตอได้นั่นแหละคืนนี้อยู่นี่พากเอาเบ็ดมาย่ายเชื่อมันนี่พุอันห้องกันก็มีแต่เทิง
มาที่บัดนี้เอามาทางเฮ้ยหน้าโอ้โหหน้าเฮ้ยตกข้างหน้านี่เลยนะว้าวพวกหน้าเฮาหนังอยู่ไปคุ้มครับคุ้มตัวนี้อยู่
เบ็ดก็ยามมาหมดแล้วมีได้สักโตซ้ำ <laughs> แค่
มันประมาณนี้มันนี้
แค่มีได้ปลาเมื่อคืนนี่แล้วกินเมื่อเช้านี่นี่คืนไปก้านพอได้ตัวใหญ่จับเจอต้ม
มือมันนี่มา
ต้มปลานั่นแหละกินเมื่อเช้านะปลาเขาได้เมื่อคืนนี่ปลายิ่งบ่อเฮาซ้ำนะมันบาดมันละตายคืนนี่บ่ม่อนยิ่งนี่คอยเป็นผู้เห็นแต่เฮอบ่ม่อนยิ่งคอยถือนะแจ๊บบ่ม่อนถือปืนอันนั้นเจ็บยิ่งเดี๋ยวมันบ่อยู่นี่ตัวนี้อันนั้นเจ็บยิ่งนะตายแล้วเฮากกคอนี่นั่นนี่อันนี้อันนั้นเจ็บยิ่งเฮาต้มกินตัวนี้มื้อนี้ถ้ามวยข้าวสุกจังหน่อยก่อนตอนนี้เฮาก็เอาปลาลงไปโคกก่อนนะอ๋อชอเก็ตกันยะเฮ้ย
แข็งเนาะ
อืม
ปลาใหญ่ซอเก็ตยะแล้ว เชฟกระทะเหล็กบ่าวเน็ต
โซสีมืออีแล้วมันนี่
อืม
ต้มปลาค่อใหญ่
สมุดส้มบ่เฮ้ยสมุดแดงบ่
ซื้อครบสูตรเลยมันนี้นะ
มอนมอนเอาสมุนไพรมาบ่
เอามา
โอเค
ต้มปลาค่อใหญ่ใส่สมุนไพรอีละเอาซื้อหลายๆเด้อเฮ้ยเอากินแล้วนอนรอดเลย
ตาย
เงาบ่เฮ้ย
มีดจะมีแล้ว
มีดจะมีเฮา
ปลาคอเกิดพร้อมดานและหากก็เคยเห็นเห็นแต่มีได้นะเห็นแต่ละเธอเนาะ
เอาบีมันอ้อยากเนาะ
เออขี้มันขี้มันบ่ทิ่มเลย
เอาอย่า เฮ้ย ทิมตีบีมันนะ
เชื่อไปเลย
บีประคอ
เอาบ้านเสื้อต้มเลยได้บ่เอาอ้อตะขี้มันเลย
เออใส่เพิ่น
เอาตัวจะทิมติมันก็ของแซ่บเดี๋ยวหั่นแหละ
เอามีดตัดเอาเนี่ยหมุนมาเลยโอ้โหตัวใหญ่มาก
โหมันตกซะเฮ้ยมาสินลงงมใช่ไหม
อ๋อโอ้ย
<laughs> ลงไป ลงไปดำหาแล้วสิเฮ้ย
ยิงเอาขึ้นมาเนาะ
เฮ็ดส้มได้น้อยสีมันเสียงคนบ่
โอ้
ไปดิ
หายใจนี่ก็ตกแล้วทอดแล้ว
ปลาเขาการเมื่อคืนนี่แม่ต้อกินก็หลายแล้วนะการมาแล้วเฮ็ดโคพร้อมยามมันหนาวคืนนี่ปลาเข่งก็มีปลาซิวก็มีปลาเบาะปลาขอปลากั้งเด็ดมันนี่ไก่ก็บ่ได้ซ้ำไปต่อต่อมันนี่เสานี่ก็บ่สินก็บ่มอดไป บ่สินกับบ่มอนเพิ่นลงปิ้งงูแล้วล่ะสามโตนะบ่เฮ้ยนั่นนะ
สามโตเมื่อคืนนี้แหละ
เอามีไข่พร้อม
มีพร้อมซีนขาวจ้วะ
มาตะจนโต๊ะฮอดกอง
แซ่บๆเลยนี่
อ๋อหมอกระปูนแล้วนะจังน้อยก็เอาปลาลงนะแดดได้บ่นี่พัดมันตะเว้นวิทย์นะเนื้อปลาเข้าไปเออตัวนี้เอาไปตากไว้ก่อนไปตากไว้น้ำมูกตากไว้นี่ไปปิ้งกินกับตำมะฮุ่งกับตำโท่
ไม่เฮ็ดได้
โอ้โหมีผ้าเลย
โอ้โหมันไม่ได้พลาดนี่
บ่มังเอาปลากระเจ้าก็สุกแล้วเนอะเปื่อยแล้วเอาสมุนไพรเชิญนี่กระปรุงเลยแล้วมัน
โอ้โหมันให้งามันเลยสุกแล้ว
โอ้ยนะอย่าย่านะมันเปื่อยมันแล้ว
เยอะเยอะเยอะอย่าบีออกสินแกมันนะ
เอาเซอร์
พอป่ะซ้ำ
พอแล้ว
พอเนาะ
โอเคแล้ว
โอเคใช่ไหม
ซื้อเพราะมันเป็นยาเปื่อยแล้วน้ำปากอะจังน้อยก็ได้ปรุง
โอ้โหจนไพ่ปอบโหมันตุ่มแล้วสีขาวนี่มันเนาะ
ทอดน้ำขึ้นจะน้อยเนาะน้ำลาย
เอาเอามือไปปุ้มนี่คือตอนนั้นเนี่ยหมดเลย
เป้าเนาะต้มต้มปลาค่อใหญ่ซ้ำ
ฮะมานี่หมดเวลากินข้าวแล้วต้มปลาคอใหญ่
เอามาลูกสิเนอะกินได้อยู่แล้วสองตัวนะ
แจ่วมะกอกกินแคมน้ำเลยมื้อนี้
ส้มนี่แหละเออห้าได้ห้าเอา
มาเด้อทุกคนกินข้าวนำกันมานี่
ห้าได้ห้าเอาได้เอ้ย
ปลาตะกระดอซีนปลาแล้วขอเลยเนาะเฮ็ดชิ้นแห้งแต่ละคักเฮ้ย
ส้ม ส้มมันตัวเบานี่มาทุกคน
ครับเอาเอาได้เฮ้ย
ซีนปลาคอน
โอ้ข้า
มันขี้ร้ายเลยวะเฮ้ย
อืมง่ายขึ้น
นี่
เฮ็ด
ตอนปลาคอน
สีงามเลย
นี่ โอ้สมุนไพรออกเลย
มันเหมาะแล้วโบงเพื่อโบงมันใช่ไหมเนาะ เสียดายของเขาตักมันนี้เนาะ มีสะท้อนถึงไม่อยากกินลายใช่ไหม
ต้มมาก ข้าวก็กินเป็นพร้อมเอ้า
หลังจากกินข้าวแล้วก็เฮาก็สิพากันไปหายายกับดักหนูไว้นะบัดนี้ เพราะว่าเฮาสิมื้อมื้ออื่นพอได้ยามมันเมื่อกินอยู่บ้านมื้ออื่นเซอร์เบ็ดก็เฮาเซอร์มันบ่ได้ซ้ำปลาปลาฟูอยู่นี่ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลยเป็นเรื่องก็ตามลุ้นคลิปต่อไป คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำก่อน ขอขอบเจอที่รับชมแล้วก็กดติดตามให้นะ.